การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นพี่น้องประชาชนหลายคนยังไม่ทราบนะครับ มันก็คือวัคซีนที่ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ก็คือโรคไข้หวัดที่เราเป็นกันอยู่นี่แหละนะครับในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวที่จะมาถึงเนี้ยพี่น้องเราเป็นกันเยอะนะครับก็คือเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ถ้าเราได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันโรคแล้วก็จะทำให้เรามีอาการลดลงหรือไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังมีความรู้หรือได้รับทราบเรื่องนี้น้อย ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในขอนแก่นนะครับได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ด้วยกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็ได้ออกแนวทางแล้วว่าสามารถฉีดควบคู่กันได้นะครับกับโควิดกับไข้หวัดใหญ่ดังนั้นสปสช.ก็เลยขยายสิทธิ์จากเดิมที่เราคุ้นกันว่าจะฉีดในกลุ่ม6ถึง8นะฮะก็สามารถที่จะฉีดได้ตั้งแต่6เดือนขึ้นไปนะเด็ก6เดือนขึ้นไปฉีดได้หมดเพราะว่าโดยเฉพาะ เน้นที่กลุ่มที่เป็นอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนในโรงงานหรือว่าในที่ทำงานเนี่ยสามารถที่มาฉีดพร้อมๆกันได้เลยเพราะว่าป้องกัน แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าความจำเป็นก็คือว่าการฉีดไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราก็ถ้าเราฉีดแล้วเราจะไม่ป่วยไม่เป็นไข้ เวลาเป็นไข้จะแยกไม่ออกว่าเป็นโควิดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่เราจะโดนจิ้มจมูกเพื่อตรวจหา โควิดอีกนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดไข้หวัดใหญ่ก็จะมีประโยชน์ในแง่การป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่ครับ
อย่างที่ท่านทางสปสช.นำเรียนไปเบื้องต้นครับว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราเป็นชุดสิทธิประโยชน์ให้ประชาชนมานานแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาก็มักจะเน้นเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับตั้งแต่เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้ที่น้ำหนักเยอะนะครับพวกนี้เนี่ยอันดับแรกขอเชิญชวนต้องมารับการฉีดวัคซีนทั้งโควิด -19 แล้วก็ไข้หวัดใหญ่แล้ววันนี้สามารถฉีดพร้อมกันได้เลย นะครับอันนี้เป็นกลุ่มเน้นแต่ปีนี้ทางสปสช.ก็ใจดีนะครับเพิ่มชุดสิทธิประโยชน์ให้ฉีดได้ในทุกกลุ่มวัยเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวัยทำงานอย่างพวกเราที่วันนี้มากันเป็นส่วนใหญ่เนี่ย นะครับถ้าเกิดไปติดไข้หวัดใหญ่ด้วยซึ่งอาการมันต้องเรียนว่าคล้ายๆโควิด -19 เป็นไข้เป็นไอเป็นน้ำมูกเจ็บคอคล้ายๆกันนะครับก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของการแยกโรคถ้าบังเอิญติดเชื้อไข้หวัดใหญ่มาเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนเชิญชาวขอนแก่นทุกท่านนะครับตั้งแต่อายุ6เดือนขึ้นไปครับไม่มีข้อห้ามบางท่านยังติดธุระวันนี้มาไม่ทันเนี่ยเราคงต้องดูปริมาณที่วันนี้มีการฉีดนะครับถ้ายังพอมียาเหลือเนี่ยหลังจากวันนี้ก็สามารถ walk in ไปตามศูนย์บริการได้โดยเฉพาะที่ศูนย์อนามัยเราก็ยินดีให้บริการนะครับทั้ง โควิด -19 ก็ไปฉีดที่อู้ฟู่หรือว่าไข้หวัดใหญ่ก็สามารถ walk in ไปฉีดที่โรงพยาบาลศูนย์อนามัยได้เลยครับ